สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยว ไทยเจริญการช่าง 2006 17 ปี เดินทางจากบางปะมาสุพรรณบุรีบุกเมืองบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็เก็บตก แล้วก็จะกลับบ้านครับ เร็วๆนี้ คว้าไป 950 ไร่ครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับนะ <laughs> ทะลุเป้าอยู่ ปกติแล้วพันนิดๆนะ ว่ารถเยอะครับรถเยอะ แต่ว่าต้องยอมรับว่า17 ปีคันนี้ ยังแข็งแกร่งครับนะ ยังเฟี้ยวเลย เจ้าของดูแลดีมาก แต่ว่าอุ้มหนักครับนะที่300เลย โอ้ เจอข้าวหนักพี่น้อง เกี่ยวข้าวหนักนะ หรือว่าข้าวเม็ดน้อย ข้าวที่เขาเลี้ยงไก่ชนนะครับหรือว่าไก่บ้าน ไก่ชนนะครับ เดี๋ยวจะรอ จับหนูหน่อย น้ำหนัก10 ตันนะครับตัวนี้ลืมบอกไป ตัวเดิน12 HP ครับ12 22ไปแล้ว เครื่องยนต์นิสสันดีเซลครับ เอา เก็บตกแล้วพี่น้อง เจอข้าวนอนหน่อย โอ้ช่วงล่างโอ้แกเปลี่ยนโซ่ครับนะ เปลี่ยนโซ่ที่บุรีรัมย์ โดนไป40,000ประมาณ 45,000 ครับแพ็คคู่นะ โอ้ น้ำยังไม่หมด นิสสันเทอร์โบครับ ต้นมะม่วงเอาไว้เด้อเอา โชว์หน่อย ยังไงก็ต้องล้างอยู่แล้วพี่น้อง เล่นแล้ว260พลังมาครับ โอ้ตีหนูตีหนูแล้ว เอา ช่วงท้ายๆนี่หนูจะเยอะครับ เพราะข้าวมีอยู่เจ้าเดียว โอ้ ไอ้หนู 3-4 ตัวนี่ อ้าว หายไปไหน ไม่เจอแล้วน้อง เจอบ่ มาเดี๋ยวกลับมาก่อน หนูนาก็เริ่มหมดแล้วน้องโลละ 200-300 ที่จริงก็ลองเลี้ยงดูได้นะ พี่น้องเลี้ยงหนูได้นะ ว่าข้าวนี่โลละ10 11 12 บาทลองเลี้ยงหนูดิ หนูนานี่โลละ200 300นะครับ ไม่ต้องทำนาเลี้ยงหนูนาเลย แต่ถ้าหนูเมืองนี่จะแพงครับแพงกว่าหนูนา <laughs> ว่าซานพี่น้องเอ้ยบอกไปทั่วหรอ อ่ะ จัดให้ชมกันหน่อยครับ น่าจะมีหนูคอยดูครับ ลุยน้ำคลุกคลิก โอ้ตรงนี้น้ำลึกหน่อย โอ้ ลองไปเลี้ยงดูครับ หนูนา โลละ 200-300 ถ้าหนูเมืองก็โลเป็นพันพี่น้อง เฮ้ยแมนบ่เอา หาไปครับช่วงนี้ อากาศมันร้อน โอ้ โอ้2 นะ 12มอเตอร์ขายยาบ้า ไก่กิน22นี่เล็กๆเองครับ เล็กกว่า23นะ ฟางออกดีเนาะออกเป็นแถวดีนะ อย่างนี้อัดง่ายครับ <laughs> เก็บตกแล้วครับเก็บตกแล้ว ได้ไหมหนูน่ะ โอ้ย2 ตัวแล้วนี่ หนูหาย2 ตัวแล้วน้อง เก็บตกตรงนี้เหลือรอบเดียวจบครับ ตะปูเก็บข้างหลังหน่อย จะได้จบพี่น้อง ไทยเจริญการช่าง 17 ปี ปากกว้าง 3 เมตรนะครับ ทุ่ม 3 ตันเลย ไล่หนูกันหน่อยครับ โอ้ เครื่องยนต์ 11 ปีนะ นิกสัน ยังเปรี๊ยะอยู่ครับ เอา วิ่งหน่อย วิ่งหน่อยป๋า หนูนาวิ่งเร็วนะ ถ้าหนูในเมืองนี่นอนอย่างเดียว ว่าซาน โอ้ ว่าไปทั่วเนาะพี่น้องเอ้ย ฮาๆ ครับ กับป๋าชาติ เจริญทรัพย์ เอาหายจ้อย เอามาแล้วครับพี่น้อง จะปิดฤดูกาลแล้ว โอ้ ยังแข็งแกร่งอยู่นะ สุดอีหลีครับ รถเกี่ยวส่วนใหญ่ 17 ปีนี่ โอ้ ถ้าเจ้าของดูแลไม่ดีนี่ไปหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะเกี่ยวเขาจะซ่อมบำรุงหมดเป็นแสนกันนะ นี่ได้ 950 ไร่ก็ถือว่า โอ้ ก็ถือว่าโชคดีไปครับนะ แล้วก็เก็บตงเก็บตังค์ได้หมด แบ่งนายหน้าก็ฉลองกันสักลังสองลังก็กลับสุพรรณแล้วพี่น้องเอ้ย สนใจดูได้พี่น้อง 17 ปียังเปรี๊ยะ เก็บข้าวนอนกันครับ เก็บข้าวมุมข้าวนอน ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ